วันนี้คือวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญสมาชิกไลออนทุกคนเข้าร่วมงาน ห้าจุดห้า ทศวรรษ ความภาคภูมิใจจากใจร่วมใจให้บริการต่อสังคม ดำเนินการโดยสโมสรไลออนบ้านโป่ง เขาจัดพิธีการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของการก่อตั้งสโมสรของการเป็นผู้ให้ เราจะอยู่ในบรรยากาศของความภาคภูมิใจด้วยมิตรภาพและสายใยความผูกพันไปพร้อมๆกัน งานนี้จะจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่ง ริมน้ำ ในเวลา สิบแปดนาฬิกา เชิญชวนมวลสมาชิกไลออนทุกคนนะครับ เข้าร่วมสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขนี้ไปพร้อมๆกัน และในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะภาคภูมิใจอย่างยิ่ง วันนั้นเราจะมีการก่อตั้งสโมสรใหม่ ชื่อว่าสโมสรไลออนท่าพระจันทร์กรุงเทพ จะก่อตั้งกันที่โรงแรมอโนมาแกรนด์กรุงเทพราชดำริ เริ่มต้นตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป เราจะมีพิธีประกาศก่อตั้งสโมสรใหม่ ทำพิธีรับสมาชิกใหม่ และประกาศสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรชุดใหม่ ในวันนั้นไลออนทัชชาเจนจิตมีความตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะทำให้กิจกรรมนี้ออกมาอย่างสวยงามตามรูปแบบของเธอที่เธอมีความต้องการที่อยากจะสื่อสารว่าไลออนท่าพระจันทร์กรุงเทพมีรูปแบบอัตลักษณ์ในการทำกิจกรรมอย่างไร ในความสามารถในทักษะของเธอและมวลสมาชิกของสโมสรไลออนท่าพระจันทร์มีความโดดเด่นมีแนวทางในการทำกิจกรรมที่ไม่เหมือนใคร การคิดนอกกรอบแต่ยังอยู่ในแนวทางของการทำงานในจิตอาสาขององค์กรไลออน เธอจะนำความภาคภูมิใจ เธอจะนำความประทับใจที่เธอมีมาสื่อสารและมาแบ่งปันให้กับทุกคนในห้องประชุมที่เข้าร่วมกิจกรรมงานนั้น เพราะฉะนั้นงานที่สำคัญทั้งสองงาน เชิญชวนสมาชิกไลออนสากลทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่ออยู่ในอีกหนึ่งบันทึกความทรงจำที่ดีที่เราจะมีร่วมกัน สวัสดี